โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุไฟไหม้ลานไม้ภายในโรงไฟฟ้าชีวมวลที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะที่ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน ปรากฏว่าไฟได้ลุกไหม้ตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะจนถึงเช้าวันนี้เจ้าที่เข้าไปฉีดน้ำดับไฟ โดยตอนนี้ก็ไม่สามารถระบุสาเหตุได้นะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ โดยวันนี้นะคะก็เจ้าที่รับแจ้งว่าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นที่บริเวณลานไม้ ซึ่งใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า ของโรงไฟฟ้ารุ่งทิวาไบโอแมสซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวล ในพื้นที่ตำบลสะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ โดยพบว่าไฟได้ลุกไหม้ขึ้นตั้งแต่กลางดึกคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้ค่ะ และจุดที่เกิดไฟไหม้เป็นลานไม้ที่มีการวางทับถมกันอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งไม้ท่อนและก็รากไม้ยางพารา อยู่ห่างจากตัวอาคารโรงไฟฟ้าประมาณ 100 เมตร แต่โชคดีนะคะไม่ได้มีเปลวไฟลุกมีเพียงกลุ่มควันที่ลอยขึ้นมา แล้วก็มีเศษเถ้าถ่านจากกองไม้ที่ถูกไฟลุกไหม้บางส่วน โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะเข้าไปฉีดน้ำดับไฟให้อยู่ในวงจำกัดได้ทันค่ะ แต่ก็ยังคงมีการฉีดน้ำเลี้ยงจนกว่าไฟจะมอดดับสนิท เพราะว่าในช่วงกลางวันก็ยังคงมีไอความร้อนและก็ควันไฟที่พวยพุ่งออกมา อีกทั้งสภาพอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนจัดในช่วงนี้ ขณะที่ปัญหาเรื่องของสาเหตุของไฟไหม้ตอนนี้ไม่มีใครระบุได้นะคะว่ามาจากอุบัติเหตุที่สภาพอากาศร้อนจัด หรือเป็นผลจากการลอบวางเพลิงหรือไม่ คงต้องรอให้เจ้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าเคลียร์พื้นที่ และให้เจ้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 เข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ สำหรับโรงไฟฟ้าชีวมวลแห่งนี้นะคะได้ถูกกลุ่มคนร้ายเข้าไปลอบวางระเบิดจำนวน 4 ลูกภายในอาคารโรงไฟฟ้า เหตุเกิดกลางดึกคืนวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา ขณะนี้อยู่ระหว่างการปิดซ่อมแซมยังไม่มีการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ